คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ รอบนี้อยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำนะครับ กับช่วงคูดลักนะ ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเองนะครับ รอบแรกของวันเลย
Okay.
นี่อีก3นาทีนะครับ จะเริ่มก็9 ถึง 10 โมงนะ2ค่ายค่ายละ4เกมเหมือนเดิมนะครับ ผมเลือกเล่นเกมนี้สาวถ้ำนะ ในกลุ่มก็ประมาณนี้ครับ เข้ามาตั้งแต่6โมงตี 5แต่คนนี้เขาชอบเล่นบาคาร่านะ บาคาร่าสายฟ้าเขาได้ดีมากเลย ผมก็เล่นบานะ แต่เข้าไปเล่นน้อยมากกับสายฟ้านะครับ ในกลุ่มก็ประมาณนี้ มีทั้งได้ทั้งเสียนะ มีแบบโบ๊ะบ้าบ้าง บางคนก็ <laughs> นี่บอกไว้ก่อน บางคนเขาก็บึงบั่งกันไปนะครับ อ่ะ คร่าวๆสำหรับเราเช้านี้ก็จัดสาวถ้ำนี่แหละครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปะลุย อ่ะ จัดมาครับทุน500นะ500ก็เบ็ด10นี่แหละครับ
Okay.
โอ้โหอย่าพึ่ง <laughs> เฮ้ย โอ้โหว่าไป7จ่าย50ตังค์เนี่ยนะ โอ้โห มันสุดเกิน เคได้ ผักเจมา ดูดิ โอเคได้ผัก K3 จัดให้ เทอร์โบนะครับ โอ้ย <laughs> เชี่ย เทอร์โบเข้าฟรีเลย เฮ้ย เอาว่า ยังไง โอเค โอ้โห เสียดายมันเพิ่งคูณ2นะ คูณยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ เจได้ K1 A2 มา ได้ K A อุ๊ย K โอเค KJ โอ้โห วายไม่แตก อดแดกอีกแล้ว ได้ โอ้โห ผักดอก900เชี่ย เอ้ย เอา ผักเต็มแผง 900 นะครับคูณมันยังน้อยอยู่เหอะ เข้าฟรีไม่ผิดหวัง 1,072 นะครับ ก็ถ้าซื้อก็กำไรเท่าตัวนะ 1,400 เหรอ อ่ะ เล่นเบ็ดนี้ไปก่อน อุ้ย หรือจะมีดวงกับเบ็ด10ยังไงเพื่อน เอา เริ่มเงียบ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ มาครับเบ็ดยี่ เพิ่งกำลังบอกว่า <laughs> มีดวงกับเบ็ด10นะ A3 ได้ K A3 เพื่อน เต็มๆนะ ไม่ได้ ยังไงต่อ เฮ้ย เงาเงา จัดไป10หมุน โอ้ยไหล ไหล ไหลเป็น โอ้ยเชี่ย <laughs> เอาว่า ของจริง ได้ไอ้น้ำเงิน คิวต่อ เจได้ครับ เจได้11มา ได้ JK 11ได้ผัก 11โอ้โห ไม่ยอมอ่ะ คิวได้10 บาท บ้าบอ ยังไงอีก ได้10 เอไหม อุ้ยผักอีกแล้ว <laughs> ผักมาอีกแล้ว ยังไง แตกใน K1 ก็ได้ โอเคครับได้ K ผัก1 A1 ได้หมด524 ยังไงเพื่อน สุดท้าย K10 มาดี โอเค เฮ้ย มาดีนะ 1,198
Okay.
ถ้าซื้อก็ได้กำไร198แต่ว่าเราเข้าเองนะครับ เราไม่เสียนะ ยังไงเพื่อน โอ้โห โอ้โห scatter ผ่านไป2ปีแล้วนะ ดูอีกสักหน่อยครับ อ่ะ ถ้าไม่เข้าผมจะซื้อสักรอบก็แล้วกัน มา ซื้อเลย ลุ้นตัวที่5โอเคครับ5ตัว
Wow.
มีลุ้น โอเค เฮ้ย มันทรงดีแปลกๆว่ะ เจ1โอเคครับสวย โอ้โห เค1โอ้โห ได้ผักเชีย เฮ้ย ดูเคดิ ได้เค10อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค จบไม้นี้พอ770ซื้อไป 1,000 ตอนนี้ได้966มันคงจะไม่ว่าวทั้ง8ไม้นะครับ นะ8ทีที่เหลือเนี่ย โอเคได้10เรียบร้อย เป็นกำไรละตอนนี้ ยังไงก็เลิกนะครับ3ฟรี ตอนนี้ลุ้นว่าจะถึง 3,000 ไหม ได้เจ เคมา โอเคครับสวยมีวาย ผักได้ไอ้เขียวอย่างนั้น โอ้โห วายไม่แตกอีกละ620โอเคถึง 3,000
Wow.
สุดท้าย เบาไป 1,906 นะครับ
Okay.
เลิกนะ เลิกพอเลิกให้ไวนะครับ ไม่เอาแล้วนะ ถึงมันอาจจะไม่ได้โบ๊ะบะมาก แต่มันก็ถือว่าเป็นกำไรนะ ในเบ็ด10อ่ะ เอ้ย bet ยี่เราได้ bet 10ก่อนเนาะแล้วก็มา bet ยี่ bet ยี่นะครับ แต่ไม้สุดท้ายที่ผมซื้อนะ โอเค เอาทุนมา500ตอนนี้มี3,200กำไร1,700นะ1,700โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ดิ กำไร2,700เป็นอะไรวะ พูดผิดตลอด โอเคนะครับ พอนะ เหมือนเดิมก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ เอาว่ะ อ่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ